สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับพานุพงษ์ฟาร์มนะครับ จัดส่งเปลือกล้างนะครับ เปลือกล้าง เปลือกมันล้าง เป็นเปลือกใหม่ ๆ เลยนะครับนี่ครับ เปลือกมันล้าง เปลือกล้างสวยๆนะครับ จัดส่ง จังหวัดสกลนครนครพนมนะครับ บึงกาฬอุดรธานีหนองคายนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ท่านใดสนใจเปลือกล้างนะครับ หรือว่าจะเป็นเปลือกดินเพาะเห็ดนะครับ มีนะครับ แล้วก็ไอ้กากสดก็มีนะครับ กากสด หรือว่าท่านใดสนใจเป็น เปลือกล้างหมักยีสต์หรือว่าเป็นกากสดหมักยีสต์นะครับ ติดต่อทางเราเข้ามาได้นะครับ เรามีทุกรูปแบบนะครับ แบบเป็นตันนะครับ ส่วนเปลือกล้างเปลือกล้างกับกากสดนะครับ ถ้าจะสั่งแบบเป็นตันรับที่สี่ตันขึ้นไปนะครับ เพราะว่า ตัวนี้ ค่าขนส่งจะ แพงหน่อย แต่ว่าซื้อซื้อจากโรงงานก็แพงนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็มารออยู่ที่โรงงานก็มารอตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ วันนี้ก็ยังไม่ได้ของนะครับ เปลือกล้าง วันนี้วิ่งห้าตันนะครับ แต่ว่ามันมีรถมาเมื่อเช้ามาไม่ทันเขาแล้ว เขาลัดคิวนะครับพอดีมาจอดรถไว้ แล้วเขาลัดคิว ตอนนี้ก็ได้อยู่ประมาณ สองตันแล้วนะครับ ที่อยู่ในรถ ไม่ถึงสองตันก็เกือบถึงแล้วครับ ที่อยู่ในรถตอนนี้นะครับ ถ้าถามว่าห้าตันเยอะไหมก็เยอะนะครับ เยอะ ก็จะเต็มเต็มแผงสูงๆนี่แหละครับ เต็มแผงแล้วก็สวดขึ้นครับ ส่วนไอตัวนี้เป็น เปลือกดินใช้เพาะเห็ดฟางนะครับ ใครที่สนใจเปลือกดิน นะครับนี่ นี่นี่นะครับ เปลือกดินเพาะเห็ดฟางนะครับ เปลือกดินเพาะเห็ดฟาง ส่งอยู่ที่ ตันละเจ็ดร้อยนะครับ สกลนครนครพนมนะครับ บึงกาฬ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ใครที่สนใจเปลือกดินเพาะเห็ดฟางนะครับ ทางเราพร้อมส่งพร้อมบริการทุกวันนะครับ ตัวนี้นะครับ สินค้าทุกอย่างพร้อมบริการทุกวันนะครับ หรือว่าท่านใดสนใจอยากได้แกบดำนะครับ มีนะครับ แบบเป็นรถแบบเป็นกระสอบนะครับ ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สี่ เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ นะครับ ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ขอ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พอดีต้องออกไปรออยู่ข้างนอกโรงงาน เพราะว่ากว่าจะได้ของเต็มคันรถนี่ก็ประมาณ ค่ำๆนู่นแหละครับ ขอบคุณครับ